ซินเลยลงมาแล้วครับไลลากับซินเลยลงมาแล้วโอ้โหสูงมากเลยนะเดี๋ยวดิ ว้าบอยู่ไหน มาแล้วโอ้ โน่นสูงมากอะ ฮะ ไรวินล่ะ วินลงมาดิ เฮ้ยเฮ้ยไรวินลงผิดข้างแล้วไรวิน เออ วินไรวินลงผิดข้างแล้ว เอาละ เอาดิไปทางได้ไป โอ้มืดมาเลยเลยจับมือมาดิ ลงเลย ฮะ นี่นี่ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ไงสไลเดอร์ นี่ อันนี้พ่อเคยขี่แล้วที่ว่าอยู่ซีไซด์อะไรน่ะ ไม่เสียวไรวินก็เคยขี่แล้วเนี่ย
No no ก็ขี่
เออไปนี่นี่สีส้มนี่ไม่สูงเลย สีส้มสีส้ม เออ สีส้มไม่สูงเลย ไรวินไปปีนอันนี้รอไปวินไปปีนนี้ปีนหน้าผารอเลย นี่สีส้มรอเลลาเนี่ยปีนขึ้นตามนี้เลยพ่อขึ้นไม่ได้หรอกตรงเนี้ย ทุกคนเข้าไปในนี้มีอะไร ไม่มืดจังอะ ฮะ เฮ้ยมันคืออะไรไรวิน ฮะ ตามตามไรวินไป มืดตึ๊ดเต๋อ สไลเดอร์อีกแล้วไป นะเอาไปไป ไปเลย ไหนตรงสไลเดอร์ เดี๋ยวพ่อจะลงไปพร้อมกับไรวิน อ่ะอ้าวเหรอ อ้าวลงไปก่อนหมดแล้ว พ่อจะเอาอันเร็วโอ้โห ไรวินไปแล้วอ๋อ <laughs> ไม่ลงเลย <laughs> ไม่ลงเลยเออเออมันเร็วตรงไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นเร็วเลยวิน ฮะ ทำไมมันเขียนว่าเร็วไม่เห็นเร็วเลย นี่นี่นี่มาขี่นี่มาขี่นี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปรอฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวพ่อรอฝั่งนู้นโอ้ <laughs> เซียนมานี่เซียนเดี๋ยวมาเนี่ย รอรอ ได้ไหม เอา เอาคาบเลยเอาลองดูลองดูพี่ลาลองดู เอามา เออวินไปรอฝั่งนู้น เดี๋ยวลาเดี๋ยวพ่อไปนี่เดี๋ยวซินเดี๋ยวพ่อไปฝั่งนู้นก่อน นี่ อ้าว มาเลย มาเลยท่าชาน <laughs> ไม่เห็นวิ่งเลยไปลากมาวินไปลากมาไปลากไลลามา โอ้ซินถึงไว้นะ เอาเอามาให้เพื่อนเนี่ยมาให้เพื่อนฝั่งนี้ เออดันมา เอาเลวินมาขี่ฝั่งนี้เลวินนะ เอาไลลาจับไว้ให้น้องขี่
มันเตียงอ่ะ
อ่ะ เอาเลวินเอาขาเข้า เออเอาขาเข้าเดี๋ยวข้ามไว้ก่อนเอาขาเข้าก่อน
ขาเข้าตรงนี้
เออ ขึ้นขี่ นี่ตอนนี้ไลลาเลวินจะลงแล้วครับ เดี๋ยวรอรอพ่อรอพ่อลงไปพร้อมพ่อ
ออก
เออเอาเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอพ่อก่อนให้เขาสุดก่อนลูก ให้เขาสุดก่อน เขาสุดก่อนนะทุกคนนี่ไลลาเลวินพร้อม ไป let's go ไปเร็ว โอ้ยทำไมพ่อช้ากว่าเขาเลยวินนู่นไลลาไปนู่นแล้วโอ้โอ้ โอ้โห เออ เลยวินเฮ้ยเลยวินทำไมเราช้าจังเลยวิน พวกเราไม่เห็นเร็วเลย ลาลาลาขึ้นไปเดี๋ยวพ่อรออยู่นี่ เร็ว ไปเร็วๆ โอ้มาแล้วไลลาชินเลยมาแล้ว ไอวินไปไหนไอวินยังไม่มา มาเลยมาเลย มาเลย มาเลยไลลาลงมาแล้ว โอ้ ว้าว ว้าว
อย่างแล้วอ่ะ
โอ้ย <laughs> เลวินตีลังกาเลย
ฉันเบรกเพราะว่าอันนี้มันไปโดน
เออเลวินตีลังกาเลยเหรอ
นี่พี่ตีลังกา
เออ
ไม่ใช่คือไลลาไลลาคือไป
ไปอันใหม่มั่งอันใหม่มั่ง
ชนชนหนู
อันใหม่มั่ง มานี่มานี่ ไปเล่นอันใหม่มั่ง บอกซินเลยซินเลยอย่าวิ่งหนีไปอันใหม่มั่งเลวินมานี่เลวิน มานี่ก่อนมานี่ก่อน ไปนู่น ไปเร็วไปเร็วโอ้โหวันนี้คนเยอะมากเลยครับฮะเราจะไปทางไหนเนี่ยเราจะผ่านด่านไม่ได้ไหมเนี่ย ฮะ เอาที่พ่อเข้าไปได้ด้วยสิ ไปไหน ฮะ เฮ้ยอันนี้มันทางลับเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเข้าได้ไหมเนี่ย ทุกคนตามเวลาวินไปเลย ฮะ อ้าว ช่วยด้วยตกใจตกใจ โอ้ยอันนี้เส้นไปทางไหนมานี่ไปนี่เร็วเร็ว ไปไหนฮะทางตันทางตันวินเร็ว ไปเลยไปเลย ฮะ เอ้าแล้วทางนี้มันจะขึ้นไปไหนเนี่ย โอ้เป็นบันไดขึ้นไปทุกคน ไปเลย นี่เออไรวินไปเลย <laughs> ไรวินขึ้นได้ไหมไรวินอ่ะ ฮะ ไปทางไหน ฮะโอ้โห นี่เป็นบันได โอ้โหมีทาง เออมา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 เร็ว เดี๋ยวให้น้องมาก่อน มาเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว ซ้ายหรือขวา เอ้าแล้วเราจะไปทางไหนกัน นู่นนู่นนู่นรู้แล้วรู้แล้ว เราไปตรงนู้นอุโมงค์สีเหลืองนู่น อุโมงค์สีเหลือง เวียนเลยเวียน ไปไหนนู่นมานี่ขึ้นนี่ ไปเร็วเวียนเร็ว โอ้โหโอ้น้ำเลยโอ้โห คนเยอะซะด้วยนี่ ไปไหน ไปวิน ไปไหนวิน โอ้ย พ่อเริ่มอ่ะมันมาที่เดิม ไอ้ล่ะ มันมาที่เดิมเนี่ย โน่นเราอ้อมไปโน่นไง ฝั่งโน้น โน่นฝั่งโน้น โน่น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 ไปโน่น วินลงไป อันนี้มาที่เดิมครับมาที่เดิมโน่นโน่นโน่นลัดไปฝั่งโน้นมั่ง อย่าวิ่งพี่เลลา อย่าวิ่ง อย่าวิ่งรอด้วยรอด้วย เดี๋ยวน้องเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวหาไม่เจอเพราะคนมันเยอะลูก โอ้โหโหนเลยโหนเลยโหนเลยวิน โหนเลยโอ้โหเลยวินใจกล้าครับวันนี้เพื่อนเยอะ ไปเลยวินเร็ว เลยวินใจกล้า ไหนเราจะตะลุยโอ้โหวินเป็นช่องว่างด้วยวิน ยืนเลยยืนเลย <laughs> ดูเลยวินคานเรา เลยวินคานเอา เดี๋ยว ไปเลย ไปเลยต่อกันเลยเอาลงรูเดียวกันนี่แหละ ลงแล้วรีบออกนะไปลงไป วินวินเดี๋ยวเดี๋ยววินมานี่ มันชันเหรอครับ อ๋อเนี่ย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 เขาถึงแล้วเขาถึงแล้วลงไปได้ ถึงแล้วเอาไปลงไปนู่นเลยล่ะรออยู่เร็วๆ เออเอาขาลงก่อนลูกกอดอก กอดอกครับ เออเก่งมากครับ เออ เออ โอ้โหเด็กลงไปหมดแล้วแล้วพ่อจะลงไปยังไงเนี่ย โอ้ มาแล้ว <laughs> หัวใจจะวาย <laughs> เลยวินเลยวินบอกหัวใจจะวาย ฝั่งไหนไปฝั่งไหน โอ้ย ไปไหน แตงโมแล้วมันขึ้นตรงไหนแล้วลูก ไปเร็วเออเออเออ มันขึ้นตรงไหนอ่ะ โอ้โห ตรงไหนพี่เลลา เลลา เลลามันต้องไปขึ้นที่เดิมอีกหรือเปล่า โอ้พ่อเริ่มเหนื่อยแล้วตรงเนี้ย ไปเร็วเอาตรงที่พ่อขึ้นไปได้ด้วยนะ เลยวินลงอย่างเร็วอ่ะ ฮะวินวิน เลยวินเลยวินลงอย่างเร็วหุ้ยไปขี่สกีด้วย รออยู่นี่รอสกีก่อน เลยวินเลยวินรอสกีก่อนมานี่ เนี่ยมันสำหรับเด็กเนี่ย เกินแล้วลูกเกินแล้ว เลยวินเล่นได้
ไป
เออไม่เล่นก็ไปอันเมยไป
ไปอ่ะเล่น
มาขึ้นนี่ เร็วเร็วเร็ว อืมที่อะไรไอของแม่มากดหยุดไว้ตรงไหนกดหยุด
ไม่รู้อ่ะไม่มี
เออไม่มีหยุดเลยของแม่อะ ไป ไปเขียนเมื่อกี้มันดี วินวินมานี่
มันเร็วไม่อยากเปลี่ยนเลย
ขี่สีเหลืองไงเนี่ยแตงโมเนี่ย เนี่ย นี่แตงโมเดี๋ยวพ่อไปรอนู่นนะเดี๋ยวพ่อไปรอนู่น ไปเร็วขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นนี่ขึ้นนี่มาทางนี้ นี่ไง นี่ขึ้นนี่ อ้าวตรงนี้ไม่ได้นู่นไปขึ้นฝั่งโน้นน่ะขึ้นฝั่งโน้นแล้วพ่อรออยู่ตรงแตงโมนะมาให้ถูกนะไลลา ไลลารอน้องด้วยรอน้องไป ตอนนี้พ่อเริ่มขึ้นไม่ไหวแล้วครับให้เด็กๆไปเองครับนน อืมไปรออยู่แตงโม เออเจอกันนะนั่น ลาไปแล้วสิเลย เออสิเลยจะลงแล้วเลยลาขึ้นไปแล้ว มาเลยโอ้สิเลยลงมาแล้วทำไมสิเลยลงช้าจังอะ มาหลีกทางแล้ว รอเลยลารอเลยลารอเลยลามาเลยเลยลามาแล้วเอาเร็ว เอาเลยเลยลามาแล้วโอ้ ช้ามากเลย เป็นไงรู้สึกรู้ รู้รู้สึกยังไงรู้สึกไง ซินเล่ยรู้สึกไง ชิวชิว ไลลากับซินเล่ยมาแล้วครับไลลากับซินเล่ยมาแล้ว นี่ไม่ช้าก็ช้า เออ ช้าก็ช้าช้าก็ช้า โอ้ยโยน โอ้ยมีปั่นจักรยานด้วย นี่ไรวินมาซิ่งรถนะครับตอนนี้ ไรวินนี่ชอบแต่รถครับไรวินมาซิ่งรถแล้วว้าวโอ้โห คันมาเอฟเลยเหรอวินมาเลยเลลากับซินเลยมาแล้วครับโอ้โหเร็วมาแล้วโอ้โหแข่งกันมาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้ ช้าก็ช้าเอาลุกแล้วไปกันไหมไปที่ให้ไรวินเล่นได้ด้วยหน่อย เอาเร็ว ไรวินมันกลัว
เยี่ยมาเลยอ่ะ
อะ เออช้าก็ช้าไป ไปเร็วเลยวินอ่ะ
ที่รถสไลเดอร์ที่เขาที่ชอบอ่ะ
ไปเล่นอันอื่นมั่งฝั่งโน้นนะที่ว่ามันปีนได้แล้วไปเร็วอ้าว อือ เอาแล้วทางออกไปทางไหนเนี่ย นู่นไปทางนี้ไลลาทางโน้น เวียนมาเนี่ยนู่น เซียนเร็ว นี่นี่ไปทางนี้ทางไหน ไหนทางออก ไหนทางออกไม่ใช่ ไปนี่ไปนู่นไปนี่ไปนู่นนู่นนู่น เวียนมานี่
ที่เดิมไม่ได้ผิดที่เดิม
ไปเร็วมันอ้อมทางไหนเนี่ย มันต้องไปขึ้นทางไหน อ๋อ ต้องมาทางเดิมอีกแล้ว ไหนเลลาซินเลยอ่ะ นี่วินมานี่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  โอ้ย หลงทางเหรอ หลงทางไปไหนก็ได้ฮะเข้าตรงนี้อีกแล้ว ครับตอนนี้เลลาเลวินได้เดินทางมาถึงสไลเดอร์แตงโมแล้วมาวินมา มาเลยมาเลยโอ้โหเลลาออกมาก่อนแล้วครับไรวินยังไม่ถึงเลยวินมาเลยวินนี่ไรวินมาแล้วว้าวทำไมรถรถไรวินมันอืดจังอะ <laughs> ฮะวินทำไมรถรถไรวินอืดจัง เออรถไรวินอืด เออฮะรถอืดจังอ้อมมาทางนี้มา โอ้มาเร็ว เข้า เออไปแล้ว มัน มันต้องไปรอเอามันต้องไปรอเอานี่ก่อนไม่ใช่เหรอ โน่นหนูไปขึ้นอันนี้ไปเออไปไป ซิเล่นะเซียนมาเนี่ย เออเจอกันนะนั่น ลาไปแล้วซิเล่ เออซิเล่จะลงแล้วเลยลาขึ้นไปแล้ว มาเลยโอ้ซิเล่ลงมาแล้วทำไมซิเล่ลงช้าจังอะ มาหลีกทางแล้ว รอเลยลารอเลยลาเอาเร็ว เอาเลยเลยลามาแล้วโอ้ ช้ามากเลย <laughs> เป็นไงรู้สึกรู้ รู้รู้สึกยังไงรู้สึกไง ซิเล่รู้สึกไง ชิวชิว <laughs> ไปไปหาอะไรวินเร็ว
แล้วไปอยู่ไหน
นี่เลวินมันเลวินปั่นรถฝั่งนี้ นี่มีไหม เล ไปไหนอีกไปไหนอีก โอ้ย เอาเลวินหายไปไหนแล้ว เอาหมุนที่วินสิบรอบสิบรอบสิบรอบนะ เอาได้สิบรอบโอ้ย ฮะ ฮะ มันมีประตูนี้ด้วยเลวิน ไหนไปทางไหน ไหนไหนโอ้ เออ เออเลวินลงฝั่งนี้เออเลวินลงฝั่งนี้ครับกอดอกครับกอดอก โอ้ไปแล้ว นี่ผู้ใหญ่ลงได้ไหมครับ โอเค นี่ เลวินหลีก <laughs> หลีกเลย ชี โอ้ย <laughs> ออกไปทางไหนโอ้ ไปเร็วไม่เลวินอันนี้เลวินเล่นไม่ได้เนี่ย เลวินเริ่มชอบใจแล้วครับเริ่มชอบใจแล้วมาแล้วมาแล้ว มา แล้ว <laughs> มาเส้นนะ โอ้เลวินเลยเลวินเริ่มชอบใจแล้วเดี๋ยวเลวินเริ่มชอบใจแล้วลงนู่นแล้ว โอ้โห แฟนใหม่กันเถอะทุกคนรอเลวิน <laughs> เลวินลื่นลูกบอล <laughs> วิน <laughs> วิน ลูกดีๆออกมา
ไปเล่น
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองนู่นสีเหลืองอ่ะลูไปเร็ว เอาเร็ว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 เอาเร็ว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  โอ้โหทุกคนตามเลวินเริ่มไม่ทันแล้วครับเลวินเริ่มเก่งแล้วครับ ฮะ สีเหลืองเหรอ เอาแล้วพ่อจะมุดไปยังไงเนี่ย เอาไปเร็วเอาเอาแล้วพ่อจะไปยังไง พ่อไปไม่ได้ช่วยด้วย โอ้ย พ่อจะ
ถ้าทารู้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นสิ
พ่อจะไป
ฝั่งนู้น
ทุกคนไปไม่ได้
มันมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่
พ่อตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ไปไม่ได้ไปฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> โอ้ยไปไม่ได้ ไป ลงอันไหน โอ้ลงอันลงอันสนุกนี่ไงเลวิน
ได้มีไปเล่นอันนู้น
เลวิน วินรอก่อน เออ
เราเล่นอันนี้กัน
ไม่พ่ออยากขี่นี่เลวินเลวินครับ
ไอพี่เล่นอะตรงนั้นคนเดียวนะ
เลวินเลวินรอพ่ออยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวพ่อจะลงนี่ ไปเราลงอันนี้ เดี๋ยว ลงพร้อมกันเลวินเดี๋ยว เดี๋ยวมาแข่งกันเรา หนึ่งสองสาม เออ โอ้ยเลวิน เลวินแซงแล้ว <laughs> เฮ้ยอะไรมันจะตีลังกาขนาดนั้นแล้วเนี่ยฮะ โอ้ ฮะ โอ้ ไปฝั่งไหนไปฝั่งไหน ไปเร็วเร็ว finish เราต้องกดนี้นี่นะ finish อ่ะ นี่เราต้องกดปุ่ม finish ด้วย ฮะ มันคืออะไรมันต้องว้าวแล้ว กระโดด กระโดด นี่นี่มันเป็นฐานนี่ ระวังปากแตกนะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ที่ต่อยมวยนี่ โอ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ โอ้โห ดูดิเด็กเยอะมากเลยครับวันนี้ โอ้โห เด็กเยอะมากเลย อันไหนโอ้ยเลวินลงนี่ดิดิ มันมีอันไหนที่หวาดเสียวอีก มีอันไหนที่หวาดเสียวอีก
ไม่รู้เดี๋ยวเราไปฝั่งกันค่ะ
โอ้ฝั่งโน้นดีกว่าไม่ฝั่งโน้น
เออเลยวีไปฝั่งนู้นกัน
ฝั่งโน้นเร็ว โอเคครับวันนี้ไลลาเลวินซิลเลอร์อยู่ที่อ่าฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหมเมกะบางนาตอนนี้เล่นครบเวลาแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสนุกมากเจอกันคลิปหน้านะโอเคไหม บ๊ายบาย นี่ให้ดูบรรยากาศบ๊ายบาย เออไปลูกไป